กานที่เคารพกับผมพิธาลิมเจริญรัฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานใน3เรื่องดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1คือการทําให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเรื่องที่2คือความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรม แก้วิกฤตทางการเมืองและพี่น้องคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุกไม่ต้องลีไพัยเรื่องที่ 3. คือการแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพอันได้แก่ร่างพรบรจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่พักเก้าวไกลได้ยื่นและได้บรรจุในร่างวาระของสภาแล้วร่างพรบกฎอายการศึกและร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งติดอยู่ที่นายก เพราะถูกตีความว่าเป็นพรบการเงินทั้งหมดนี้เพื่อปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงทั้งหมด3ามประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นไกลแต่เป็นเนื้อหาในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่พวกเราพักการเมืองต่างๆเคยทำร่วมกันเมื่อวันที่3กรกฎาคม2566หรือวันนี้เมื่อหปีที่แล้วพอดิบพอดี โดย MOU ฉบับที่ผมกล่าวนี้ไม่ใช่ MOU จัดตั้งรัฐบาลที่เราทำได้ไม่สำเร็จซึ่งก็ไม่เป็นไรครับแต่เป็น MOU ฉบับที่เกี่ยวกับการร่วมเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันพร้อมกับสัญญาในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อประชาชนตามสามประเด็นที่ผมได้กล่าวไปข้างตน้นดังนั้น กระผมขอปรึกษาหารือท่านประธานเพื่อฝากไปยังนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้แทนราษฎรรวมทั้งพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ร่วมผักดันตามที่เคยสัญญาไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดด้วยขอความกรุณาท่านประธานด้วยครับขอบคุณครับต่อไปเหลือ